มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะโป๊โชว์เทพให้เพื่อนๆดู
โป๊โชว์เทพให้เพื่อนเพื่อนดู
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมช่างจ่อยนะฮะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะก็คือคลิปงานเคาะก็มานะฮะก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะก็สัญญาเอาไว้ว่าผมจะเคาะประตูบานนี้นะฮะแล้วก็จะโป๊บานนี้ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยวิธีโป๊แผลลักษณะแบบนี้นะฮะอยากให้เต็มไวนะฮะรอรับชมในคลิปนี้เลยนะฮะแต่ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะว่าผมเคาะบานนี้แบบไหนนะฮะก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะฮะผมได้แนะนำแนวทางในการเคาะแผลลักษณะแบบนี้นะฮะก็สามารถย้อนเข้าไปดูคลิปล่าสุดได้เลยนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะแผลลักษณะแบบนี้นะฮะถือว่าไม่ได้เป็นแผลอะไรที่ใหญ่มากนะฮะก็ถือว่าเป็นแผลเล็กๆแผลปานกลางนะฮะแต่เราจะทำงานยังไงให้ไวที่สุดเดี๋ยวเราจะใช้แผ่นอะคริลิกนะฮะเก่าๆของเพื่อนๆนะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีมีดโป๊ยาวนะฮะก็สามารถที่จะใช้มีดโป๊ยาวของเพื่อนๆได้นะฮะแต่เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่มีมีดโป๊นะฮะแล้วก็หาจับเอาอุปกรณ์ใกล้ไม้ใกล้มือได้นะฮะเอามาดัดแปลงเป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่างได้นะฮะอย่างผมนะฮะก็คือเอาแผ่นอะคริลิกที่ไม่ได้ใช้แล้วของอู่นะฮะก็เป็นป้ายที่จอดรถของลูกค้านั่นแหละฮะก็ไม่ได้ใช้นะฮะก็เลยเอามาก็เลยขอเถ้าแก่มานะฮะแล้วก็เอามาตัดทำเป็นมีดโป๊นะฮะก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะทักษะในการเป็นช่างนะฮะผมต้องแนะนำไว้ก่อนว่าทุกอย่างเราเอามาพลิกแพลงได้นะฮะไม่จำเป็นว่าต้องมีเครื่องมือที่ดีหรือแพงนะฮะเอาแบบถูกๆใช้งานได้แต่ใจความสำคัญก็คือเราจะทำงานนั้นๆออกมาให้ดีแค่ไหนทำยังไงให้งานนั้นออกมาให้ดีที่สุด แผลลักษณะนี้นะฮะอย่างที่ผมได้บอกตอนต้นคลิปนะฮะว่ามันเป็นแผลลักษณะปานกลางนะฮะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะฮะ ดูแล้วนะฮะถ้าโป๊แบบวิธีผมนะฮะน่าจะโป๊ไม่เกิน 3-4 มีดนะฮะก็น่าจะเต็มแล้วนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยโดยวิธีแรกให้เราทำการสร้างรอยกระดาษทรายบนชิ้นงานก่อนพอสร้างรอยกระดาษทรายบนชิ้นงานเสร็จให้ทำการโป๊รอบแรกโดยการใช้มีดโป๊ปกติของเพื่อนๆนะฮะรีดให้หนักที่สุดรีดให้แรงที่สุดและรีดให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้เพราะว่าชั้นแรกมันคือชั้นที่เราจะทำให้มันแข็งแรงที่สุดอย่างที่ผมได้บอกหลายๆคลิปนะฮะว่าการโป๊ชั้นแรกก็เหมือนการตอกเสาเข็มถ้าเราตอกเสาเข็มบ้านที่ดีนะฮะบ้านหลังนั้นก็จะอยู่กับเรานานตลอดไปนะฮะเพราะฉะนั้นโป๊รอบแรกโป๊ให้แข็งแรงที่สุดโดยการรีดบางๆโป๊รอบแรกเราจะไม่เอาสวยนะฮะ พอสีโป๊รอบแรกแห้งแล้วนะฮะเราก็จะทำการโป๊รอบ2นะฮะโป๊รอบ2นี้ผมแนะนำเลยนะฮะว่าเราก็จะโป๊แบบถมเลยโดยวิธีการโป๊แบบถมของผมนะฮะก็จะใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่เราได้เตรียมไว้ทำการป้ายสีโป๊ลงไปในหน้าชิ้นงานเลยนะฮะแล้วก็ลากแผ่นอะคริลิกทีเดียวเลยนะฮะลากให้เต็มนะฮะโป๊รอบที่2นี้เราจะเริ่มทำให้แผลมีลักษณะเต็มขึ้นเราจะโป๊ทั้งชิ้นบนและชิ้นล่างพร้อมๆกันเลยนะฮะ พอสีโป๊รอบที่2แห้งนะฮะเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะฮะก็คือการโปะสีโป๊เข้าไปนะฮะแล้วก็จะใช้แผ่นอะคริลิกที่เราเตรียมไว้โป๊ให้เต็มที่สุดข้อดีของแผ่นอะคริลิกนี้นะฮะมันจะมีความอ่อนโค้งของมันเล็กน้อยจะไม่แข็งเกินไปจะไม่อ่อนเกินไปนะฮะผมว่าพอดีพอดีเลยนะฮะเป็นแผ่นอะคริลิกบางๆเพื่อนๆสามารถที่จะไปหาตามแผ่นป้ายที่เขาไม่ได้เอาใช้แล้วนะฮะก็สามารถเอาแผ่นป้ายนั้นมาเป็นเครื่องมือของเราได้และที่สำคัญนะฮะเราสามารถออกแบบให้มีดโป๊เรายาวแค่ไหนก็ได้นะตามใจที่เราต้องการเลย พอเรารู้สึกว่าเราโป๊เต็มแล้วรอบสุดท้ายเราจะเก็บงานโดยวิธีของผมนะฮะจะใช้การโป๊โดยการใช้มีดโป๊ปกติของเพื่อนๆเลยจะไม่ใช้แผ่นอะคริลิกในการโป๊อีกเพราะว่าข้อเสียของแผ่นอะคริลิกข้อหลักๆก็คือทำให้มีรอยตามดเยอะพอสมควรเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเน้นในจุดที่เราจะโป๊ลงไปได้แผ่นอะคริลิกนี้เอาไว้เพื่อต้องการถมแผลให้เต็มไวเท่านั้นเองนะฮะโป๊รอบสุดท้ายผมจะใช้มีดโป๊ปกติของเราเลยเป็นการโป๊เก็บงานครั้งสุดท้ายนะฮะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยวิธีการโป๊แบบช่างจ่อยนะฮะผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะฮะว่าผมไม่ได้บอกว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ดีที่สุดแต่เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้จริงทุกๆวันในการทำงานจริงของผมเพียงเท่านั้นเองมาแบ่งปันประสบการณ์กันนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือคลิปที่ผมได้ทำขึ้นมาสามารถเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่ได้พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าช่างจ่อยจะเอาเทคนิคไหนมาแบ่งปันมาร่วมแบ่งปันเทคนิคดีๆไปพร้อมๆกันเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ